สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานนะคะ ไปวิ่งนะคะ ขับทางใกล้ทางไกล คันนี้ค่ะราคาถูกๆเลยนะคะ มาแค่ราคาหลักหมื่นเท่านั้นค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ slx ค่ะ มีเทอร์โบนะคะ เป็นปั้มสายแล้วค่ะ รถกระบะปี ศูนย์สาม ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาท บอดี้สวยเดิมบาง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไฟหน้า ไฟท้าย เปลี่ยนใหม่ สีสันยังดูสวยยังดูดี เครื่องเกียร์นิ่มๆ ขับขี่ใช้งานปกติ ไม่มีไอ น้ำไม่ดัน ไดชาร์จเปลี่ยนใหม่ค่ะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้ได้เลยนะคะ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ล้อแม็ก ที อี สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ภายในสวยสะอาดเกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบปี หกหก ท่านใดที่สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้แถวรังสิตค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ ติดต่อโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้เรียบร้อย เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ สวัสดีค่ะ